ได้มีตำนานเล่าขานกันมาว่าครั้งหนึ่งพญาครุฑต้องการน้ำอมฤตเพื่อนำไปปลดปล่อยมารดาจากเหล่าพญานาค จึงได้บุกขึ้นสวรรค์หมายชิงน้ำอมฤตจากพระอินทร์ แต่ในระหว่างทางได้มาเจอกับพระนารายณ์ มหาเทพหนึ่งในสามของศาสนาฮินดู ที่เสด็จมาเพื่อยับยั้งพญาครุฑ ทำให้ทั้งสองต้องสู้กัน ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนั้นเป็นที่เลื่องลือไปทั้งสามโลกธาตุ องค์พระนารายณ์ผู้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพและอิทธิฤทธิ์ แต่พญาครุฑก็ได้ต่อสู้ด้วยความสามารถ แต่แม้ว่าจะสู้กันไปสักเท่าใด ก็หาได้แพ้ชนะกันไม่ จนในที่สุดองค์พระนารายณ์และพญาครุฑ จึงได้ตกลงกันว่าขอให้เสมอกันในการรบระหว่างเราและท่าน โดยพระนารายณ์ได้ให้พรแก่พญาครุฑว่า ให้มีชีวิตอมตะโดยที่ไม่ต้องดื่มน้ำอมฤต และอนุญาตให้พญาครุฑอยู่เหนือเศียรของตนได้ และพญาครุฑก็ได้นอบน้อมโดยการยินยอมให้พระนารายณ์สามารถนำตนเป็นพาหนะไปยังสถานที่ต่างๆได้เช่นกัน จึงเป็นที่มาของคำว่าพระนารายณ์ทรงครุฑหรือพระนารายณ์ทรงสุบรรณ จึงได้ถือกันในหมู่ครูบาอาจารย์มาตั้งแต่สมัยโบราณว่าพญาครุฑเป็นเทพเดรัจฉานที่มีอานุภาพและอิทธิฤทธิ์เทียบเท่ากับพระผู้เป็นเจ้าอย่างพระนารายณ์ อานุภาพของครุฑจึงเป็นที่อัศจรรย์ไปทั่วโลกธาตุนับตั้งแต่บัดนั้น เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตามขอบคุณครับ